สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นละอองฝอยละเอียดชนิดไฟฟ้า รุ่น AIROFOG U240 จากประเทศเยอรมันนะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่พ่นกำจัดแมลงรวมถึงสามารถพ่นฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพหลากหลายนะครับ ถ้าใช้ในทางราชการก็สามารถพ่นกำจัดแมลงเพื่อป้องกันแมลง ถ้าใช้ในอนามัยก็สามารถใช้เป็นเครื่องพ่นละอองฝอยละเอียดเพื่อฆ่าเชื้อโรคในอากาศได้นะครับ เรามาดูรายละเอียดตรงนี้กันครับ ตัวเครื่อง ตรงนี้เป็นถัง PE พลาสติก คุณภาพสูง ซึ่งสามารถทนการกัดกร่อนของสารเคมีได้นะครับเนี่ยครับ มีความแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ มีความหนาแน่น แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ โดยตัวเครื่องนะครับ สามารถปรับระดับได้ 4 ระดับด้วยกันเนี่ยครับ จะมีบอกระดับอยู่ เครื่องตัวนี้ไมครอนไม่เกิน 30 ครับ ซึ่งเป็นขนาดที่องค์การอนามัยโลกแล้วก็เมืองไทยรับรองนะครับ ครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมสายสะพาย ตรงนี้ครับจะมาพร้อมสายสะพายของตัวเครื่องนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เติมน้ำเปล่าผสมกับน้ำยาฆ่าแมลงลงในตรงนี้ครับ ถังนี้บรรจุ 5 ลิตรด้วยกันครับ น้ำยากำจัดแมลงก็ใช้ประมาณ 1 ฝา เทลงในถังครับ แล้วก็ ปิดฝาแล้วก็ทำการเขย่า หรือจะผสมมาข้างนอกก็ได้นะครับ ครับวิธีการใช้งานก็เสียบปลั๊กกับปลั๊กไฟบ้าน แล้วก็ เปิดเครื่องตัวนี้ครับ เปิดเสร็จปุ๊บเครื่องก็จะติด แล้วก็เราสามารถเดินพ่นได้เลยครับ ถือว่าเป็นเครื่องอเนกประสงค์มากเลยครับ สามารถพ่น ได้ทุกซอกทุกมุมเลยครับ กำจัดแมลงก็ได้กำจัดเชื้อโรคก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายทั้งราชการทั้งเอกชนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าครุภัณฑ์ของทางกรมบัญชีกลางได้ที่ 50,000 บาทครับ ครับผม ตัวนี้ก็ผมแนะนำครับ ทางอนามัยทางรพสทควรจะมีไว้ติดสถานีนะครับ เพราะว่า เวลาที่เกิดโรคระบาดหรือว่าเกิดไข้เลือดออกหรือเกิดเชื้อโรคเนี่ยบางทีเราต้องปิดโรงเรียนปิดศูนย์เด็กเล็กเลย แต่ถ้ามีเครื่องเนี่ยเราก็สามารถพ่น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือว่าโรคระบาดเกิดขึ้นก่อนนะครับ หรือว่าเมื่อโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วเราก็สามารถใช้ตัวนี้เพื่อพ่นกำจัดและฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับ AIROFOG U240 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 024397289 นะครับ บริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ สวัสดีครับ